ถ้าพูดถึงตัวแม่ของช่องเจ็ดที่เด็ดสุดและเป็นมากกว่าคำว่าการเป็นนักแสดงก็ต้องเธอคนนี้เลยค่ะ ดวงดาวจารุจินดา หรือว่าอาดาวของลูกๆหลานๆในวงการบันเทิง ความสามารถของผู้หญิงคนนี้เธอมีอยู่รอบตัว ทั้งการเป็นนักแสดงพิธีกร และการเป็นนักพากย์ที่มีรางวัลการันตีแบบปีต่อปีกันเลยทีเดียว และสำหรับจุดเริ่มต้นบนเส้นทางสายนี้ของเธอเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยจ้า
เริ่มเข้าวงการมาก็ตั้งแต่อายุห้าขวบ เพราะตอนนั้นพ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมแล้วพ่อก็ทั้งเล่นละครทั้งอ่านข่าวทั้งเป็นผู้จัดละครหลายหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะแล้วตัวเราเองเหมือนกับว่าพอจำความได้ก็เดินเล่นอยู่แถวช่องสี่บางขุนพรหมเนี่ยแล้วก็ได้เข้าวงการตอนนั้นแล้วก็เล่นมาเรื่อยตลอดผ่านงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นละครวิทยุนะคะเป็นทั้งผู้ประกาศแจ้งรายการเหมือนนำเข้าเหมือนที่ช่องเจ็ดมีอยู่เงี้ยนะคะแล้วก็มีทั้งภาคหนังเล่นละครเล่นหนังก็เรียกว่าทำมามาครบสิ่งเดียวที่ทำไม่ได้ก็คือร้องเพลงเพราะว่าร้องเพลงเพี้ยนค่ะก็ไม่ไม่ต้องบอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่าทางยังก็รู้จักหนูแน่
วันก่อนหนูอาบน้ำเลยว่ายไปแอบดูที่อู่ก็ต่อเรือ แต่นี่ก็เห็นเข้ายังมาทำเป็นรู้จักมักจีด้วย แม่อย่าไปยิ้มอย่าไปพูดด้วยนะคะ
ของของในขายไหม
เขาว่าอะไรอะลูก ไม่ขายอย่ามายุ่ง
หยุดความใจร้ายใจดำสักที แล้วไปให้พ้น
แต่พี่ปัดเห็นคนอื่นดีกว่าคนร่วมตระกูลเรานะคะคุณอาปีบ
ฉันบอกให้แกออกไป ไปบ้าตระกูลที่อื่น
สงบจิตสงบใจซะบ้างพี่ปัด
แก แกบังอาจด่าฉันทีเดียวนะ สันดานไพร่เหมือนพ่อไม่มีผิด แกอย่าคิดว่าฉันจะตื่นความเป็นเศรษฐีของแกเหมือนผู้ดีที่ไร้ยางอายที่ยอมกราบมือกราบตีนใครต่อใครสุดแต่ว่ามีเงินฟาดหัวเป็นพอนะ ฉันเกลียดพ่อกับแม่ของแก เกลียดที่มันสมคบกันทำลายความดีงาม ถ้าฉันเป็นบ้าจริงอย่างแกว่าฉันคงจะฆ่ามันด้วยมือของฉันสนานและขอให้แกรู้เอาไว้ซะด้วย
คืออดาวเป็นคนรัก ในเรื่องของการแสดงอะนะคะก็ให้ความสุข เพราะคนเราเนี่ยดาวเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราทำด้วยความสุขเนี่ยนะเมื่อเราเราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ตอบแทนก็คือความสุขและนั่นคือสิ่งที่อดาวได้รับจากวงการนี้ก็คือได้รับความสุขสิ่งที่ตามมาก็คือได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะคะมาสร้างฐานะจนถึงปัจจุบันนี้
ขอให้คุณหมอทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยชีวิตสามีของฉัน จะเสียเท่าไหร่ จะสั่งยามาจากไหนแพงเท่าไหร่คุณหมอคิดไป ฉันยอมจ่าย ต่อให้ต้องหมดตัว ฉันก็ยอมจ่าย คุณหมอเข้าใจไหมคะ ความกตัญญูกตเวทิตา รู้คุณบิดามารดาและบรรพบุรุษ เป็นสิ่งประเสริฐนัก ผู้ใดละเว้นไม่นึกถึงไม่เคารพคารวะก็เสียทีที่เกิดเป็นคน บาปกรรมแก้ไขอย่างไรอย่างไรก็ไม่มีวันหลุดพ้น
เมื่อวันก่อน อีฉันไปหาท่านสมภารวัดสำปลื้ม เอาดวงทุกคนไปให้ท่านดู ท่านก็บอกว่าเจ้าฟ้าปีนี้มันจะพลัดที่นาคาที่อยู่จะต้องเดินทางไปทางทิศประจิม แต่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่ไม่เป็นไร ถ้าหากว่าอยู่ในเมืองเนี่ยจะเดือดร้อน ตอนช่วงที่อาดาวเล่นเล่นหนังเล่นละครดาวก็ไม่ได้ดังมากถึงขนาดที่แบบจะเป็นข่าวอย่างเช่นคุณอ้ำหรือเป็นอะไรคือไม่ได้คือวงการสมัยก่อนเนี่ยมันแบบไม่ได้มาเอาเรื่องส่วนตัวออกมาเขาสนใจเรื่องของการการผลงานมากกว่าค่ะแล้วเราเนี่ยพอช่วงเล่นหนังเล่นอะไรมาระยะหนึ่งพออายุสักยี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวก็เริ่มเข้ามาพากย์หนังแล้วมันก็ไปอยู่อยู่เบื้องหลังมากกว่าแล้วอยู่ข้างหลังแล้วก็กลับมาแสดงอีกทีนึงก็อายุสามสิบกว่าแล้วมามาเล่นอีกทีนึงก็คู่กรรมลิษยาอะไรหม่อมชุลีที่ที่ประสบความสำเร็จอะไรนั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยของเรามันเกินที่เขาจะเอามาเขียนข่าวเขียนอะไรแล้วก็จะไม่มีการแบบโชว์ตรงโชว์ตัวมันเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากดูคุณก็ต้องไปซื้อบัตรชมในโรงภาพยนตร์เพราะตอนนั้นละครมันก็มีช่องสี่บางคุณพรหมแค่ช่องเดียวแล้วก็เป็นขาวดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปัจจุบันนี้เหมือนกับสื่อมันมันเยอะมั้งคะโลกมันก้าวล้ำไปต่างๆแล้วก็ มันเหมือนกับ เปิดอะมันก็แบบว่าไม่รู้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย
ใกล้รุ่งอีกแล้ว ทำไมต้องเอ่ยถึงเขาด้วย
ก็เขาเป็นพิธีกรที่เหมาะสมที่สุดเท่าที่เรามีเวลานี้สิครับ
ถ่ายวิดีโอไม่ต้องมีพิธีกรแค่ไปถ่ายงานไปถ่ายสถานที่แล้วก็มาอัดคำบรรยายลงทีหลัง
ถ้าอย่างนั้นไปจ้างร้านถ่ายรูปสิครับให้เขามาถ่ายวิดีโอแทนเอาอย่างนั้นก็ได้
พี่พูดเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาใกล้รุ่งเขากลับเข้ามาทำงานอีก
ให้นมลูกหรือ
ค่ะ
ครั้งนี้ครั้งเดียวนะอีสาให้คุณชายทานนมแม่นมจะดีกว่าเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีเองมันผอมเหลือเกินเนี่ย
แต่สารน้ำนมเยอะนะคะหม่อม แล้วอีกอย่างมันก็เจ็บทุกวันด้วย
เชื่อข้าเถอะอย่าเถียงเลย อีนวล เดี๋ยวอุ้มคุณชายขึ้นไปที่ห้องข้าด้วยอิ่มแล้วมั้งนั่นน่ะ
นวลเป็นลูกของเรา เขาเป็นสายเลือดของเรา
หยุดพูดนะ ฉันไม่อยากได้ยินชื่อมัน ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากรับรู้เรื่องของมัน ให้มันไปตายซะ
เขาเป็นลูกของคุณ
ฉันบอกหยุดพูด
เขาเป็นลูกของคุณ
การที่นักแสดงจะเกิดในวงการสักคนมันยากมากมากยากมากมากเพราะตัวอดาวเองกว่าจะมาถึงวันนี้ฝ่าฟันมากมายแม้กระทั่งอาชีพที่อดาวทำอยู่ก็คือเป็นนักพากย์เนี่ยกว่าอดาวจะมามาเป็นนักพากย์ได้เต็มตัวเนี่ยอดาวต้องโหลำบากมันยากมากค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยอดาวว่ามันหนทางที่เข้ามาสู่วงการเนี่ยมันง่ายนั้นของอะไรก็ตามที่มันได้มายากเนี่ยมันจะเห็นคุณค่านะคะแล้วก็แล้วก็จะรักษาสิ่งอันนั้นไว้ให้มันอยู่กับตัวเราเพราะว่าหนึ่งเรารักในในสิ่งที่เราทำนะคะสองมันได้มายากเหลือเกินและการรักษาไว้ให้ได้สิ่งที่เราได้มามันยิ่งยากยิ่งกว่าแต่ปัจจุบันอาดาวมีความรู้สึกว่ามันเข้ามาง่ายแล้วก็บางคนน้องบางคนเนี่ยก็แบบว่าสวยมีโอกาสเยอะอ่ะมันมีสื่อต่างๆมีการประกวดนู่นนี่นั่นนะคะแล้วบางทีก็มีแมวมองไปเดินมองแล้วก็เอามาอะไรต่ออะไรแล้วก็คนปัจจุบันก็เปิดใจรับนักแสดงใหม่ๆได้ง่ายกว่าในรุ่นก่อนรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะแบบ ยากอ่ะยากในการที่ใครจะเข้ามาคลองใจประชาชนเนี่ยยากมาก
ฉันไม่มีวันยอมให้แกแต่งงานกับผู้หญิงไร้สกุลรุนชาติแน่ๆในจักร ฉันจะหาผู้หญิงคนใหม่ให้แก
ตอนผมอยู่เมืองนอกกับสุรีเราอยู่อย่างสามีภรรยาเลยนะครับ และผมก็ต้องรับผิดชอบในการกระทำของผมครับ
ฉันไม่สนใจ ผู้หญิงอะไรไม่รู้จักรักนวลสงวนตัวที่ได้นอนกับผู้ชายก่อนแต่ง ผู้หญิงอย่างนี้จะไม่เอามาเป็นลูกสะใภ้หรอก ก่อนเจอกับแกที่ได้นอนกับผู้ชายที่ไหนมาบ้างแล้วก็ไม่รู้
นี่แกโดนเมียแกล้างสมองจนกล้าคิดที่จะทิ้งแม่ไปใช่เหรอ
แล้วคุณแม่จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
เมื่อก่อนแกไม่ต้องถามแกก็รู้ว่าแกจะต้องทำยังไง แต่แม่ไม่เอ่ยปาก แกก็ไม่เคยคิดที่จะปรนนิบัติเอาใจแม่ แกมันหลงเมียจนงอหัวไม่ขึ้นจะแกล้งให้แม่ตายใช่ไหมเนี่ยฮะ
เขมอยากให้มันตาย
เป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงเนี่ยฮะ เลิกคิดเลิกแค้นเขาสักที นี่มันอนาคตของเข็มนะลูกนี่มันอนาคตของเข็ม
คืออดาวอ่ะเคยพูดนะคะว่าอดาวเนี่ยจะเล่นละครจนตายเลยคือจะอยากจะตายในในหน้าที่คืออันนี้เป็นเป็นความฝันของอดาวว่าอดาวอยากจะเล่นไปจนตายอยากจะทำงานไปจนตายอะไรเงี้ยแต่พอมาวันนี้อดาวก็เห็นสัจธรรมชีวิตว่าเออมนุษย์เรามันมันมีวันแก่ร่างกายมันมีวันเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพคือถามว่าอดาวรักรักในสิ่งที่อดาวทำอยู่ปัจจุบันนี้ไหมก็รักแต่ว่าก็คงจะต้องถอยลงบ้างนะคะเพราะว่าบาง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 สิ่งบางอย่างเราก็ไม่ไม่มีความสามารถพอที่จะทำได้อย่างเช่นจะถ่ายละครมาเลิกสว่างเนี่ยก็คงไม่สามารถแล้วเพราะว่าแก่เกินที่จะไปสู้รบตบมือตรงนั้นแล้วจะไม่ทำงานแบบเจ็ดวันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ทั้งทั้งลูกก็ก็โตเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็คือทั้งพี่ตั้มน้องเติ้ลเขาก็ทำงานแล้วก็ให้เงินเดือนแม่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่อดาวอยากจะพูดมากแล้วอดาวภูมิใจเหลือเกินว่าลูกเราสองคนเนี่ยเขาเติบโตนะคะแล้วก็หันมาตอบแทนบุพการีอ่ะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรา ปลื้มปิติแล้วก็ซึ้งซึ้งมากๆเลยอะละครอาจจะเล่นสักปีละเรื่องไม่หายไปไหนเพราะว่ามีความสุขกับการที่จะได้มาเจอพวกพ้องแต่ว่าไอชนิดลุยสว่างนี่ก็
บาย
บายแล้วไม่ไหวแล้วแก่แล้วค่ะ
เลี้ยงผีในคุ้มหลวง ผิดกฎมนทินบานถึงประหารชีวิตนะเจ้าค่ะ เจ้าก็อย่าพร่ำพรายไปให้ใครรู้สิ เมื่อครู่เจ้ายังบอกว่าเจ้าจะช่วยข้า แล้วยายเจ้าจะกลับคำเราโสพี
เราจะได้ตัดสินใจว่าเราเนี่ย ควรจะแบ่งหุ้นให้เธอกี่หุ้นดี ถ้าหากว่าเธอทำตามข้อตกลงนี้ก็เป็นอันว่าโอเคคราวที่แล้วพ่อเทพเหมือนถูกผลักคราวนี้แม่มณีเป็นลมแล้วกระจกก็ยังร้าวอีก เทวดาผู้คุ้มครองทางเข้าเมืองลับแลไม่พอใจหรือเปล่าแม่มณีกราบขอบพระคุณมากๆเลยถึงแฟนๆทุกคนนะบางทีเวลาที่อดาวไปที่ไหนแล้วมีคนเข้ามาทักอดาวเนี่ยบอกว่าอุ้ย ชอบมากเลยติดตามชมผลงานตลอดมันเหมือนเป็นยา อะไรที่มันมาชโลมใจให้เรามีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจในการที่ทำให้เราเนี่ยเดินหน้าในการที่เราจะทำงานต่อไปนอกจากละครนอกจากเรื่องของการพากย์หนังแล้วก็มี รายการฟ้ามีตานะคะก็ฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆจากหัวใจเลยนะคะที่ได้กรุณาให้โอกาสดวงดาวจารุจินดาเนี่ยได้ยืนอยู่วงการนี้มานานแสนนานแล้วก็หลายๆกำลังใจที่ให้มาเนี่ยมันสุดๆนะคะขอบคุณจริงๆสำหรับวงการนี้ค่ะ
นอกจากการแสดงฝีมือระดับเทพและการเป็นพิธีกรที่ใครๆก็ต้องยอมแล้ว ดวงดาวจารุจินดายังเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาไทยเป็นอย่างมาก จนได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นมาแล้ว และนี่เลยค่ะก็คืออีกหนึ่งแม่แบบที่คนในวงการบันเทิงต่างก็ให้การยอมรับและเอาเป็นตัวอย่างแหมช่างเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยเจ๋งจริงๆนะคะผู้หญิงคนนี้